ที่ห่อไว้นี่ก็คือทำสีเสร็จแล้วนะครับ ถุงปิดไว้กันฝุ่น นี่ วันนี้พามาดู
สะเดาปะ
ท็อปโต๊ะไม้สะเดา สวยมากครับ หน้ากว้าง 90 เซนติเมตร
นี่90เกือบเมตรแล้วมั้งนะ
เกือบเมตรเนาะ หน้ากว้างเกือบเมตรนะครับผมสวยมาก
อีต้นถอดต้องหนีบไว้เดี๋ยวแอ่น
ละเอียดนะ นี่ครับไม้สะเดานะครับ
พอดิ้นแล้วก็หายแอ่น
ไม้สะเดานะครับ ราคาจะดีกว่าไม้จามจุรีนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง นะ พอๆกับประดู่เนาะลุงเนาะ
92 แล้วตรงเนี้ย
แล้วก็ที่สำคัญลายสวยเหมือนกัน ลายคล้ายๆประดู่เลยครับ อันนี้ 90 กว่าเนาะฝั่งนี้
92หัวนี้
โอ้โหเกือบเมตรนะ
98
98
98 92
ไม้แผ่นเดียวครับไม้สะเดาท่านไหนสนใจนะครับยังมีอีกนะครับพอหาได้หน้า 70หรือว่าจะชอบ
สวย นุ่ม
ไม้อัด2แผ่นตอนนี้เรากำลังขึ้นครับเป็นท็อปโต๊ะ1ตัวเป็นโต๊ะ1ตัวนะครับอัด2แผ่นก็ได้หน้ากว้างเท่าไหร่ลุง
กว้าง
80ขึ้นไหม
90เนี่ย
หน้ากว้าง90ขึ้นครับโต๊ะไม้สะเดาหนา3นิ้วครับ ยังมีแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือไม้แผ่นเดียวเนาะ
เดียว
หน้า90หน้าเมตรเกือบเมตรนะครับผม สวยมากสวยมากนะครับผมรอชมนะครับว่าทำสีเสร็จแล้วนะครับหน้าตาไม้สะเดานะครับ
อืม สวยแล้วล่ะ
จะออกมาแบบลักษณะแบบไหนนะครับแน่นอนว่า เนื้อแข็งแน่นอนนะครับแล้วก็หายากแล้วตอนนี้เขาตัดเผาถ่านหรือไม่ใช่ตัดเผาถ่านตัดขายเป็นไม้ตันหมดแล้วนะครับไม้สะเดาหายากนะครับตามข้าง ทางทางหลวงข้างทางนะก็ตัดไม่ได้เนาะหาไม่ได้นะครับ ฝากติดตามครับไม้สวยๆแบบนี้ วันนี้บรรยากาศดีครับ
แต่ว่ามันก็มืดเนี่ยไปแล้ว
เนี่ยบรรยากาศเรา วันนี้ อันนี้โต๊ะกลม
สารวัตรเองคนนั้น
นี่นะครับ
หางขยง
สวยงามนะครับถ้าแบบนี้นะครับราคานะเฉพาะโต๊ะ
สามขนาดเนี่ย
หนึ่งตัวหรือว่า โอ้โหอย่างนี้มันก็ต้องเอาเฉพาะโต๊ะหนึ่งตัวราคาเราก็เริ่มต้นที่ 6,000
7,500
7,500เนาะเพราะว่าขาเรามันเป็นขากึ่งไม้ประดู่ครับ นี่ครับสวยมากสวยมากวันที่รีวิวให้ดูครับ เนี่ยเสร็จนะครับเดี๋ยวรอทำสีครับอันนี้รองพื้นไว้แล้ว
ทำตีนมันต้องแผ่นเดียวนี่ให้ต่อให้
ตัวนี้ยังว่างครับ ตัวนี้ยังว่างนะ370เซนติเมตร376น่าจะจำไม่ผิดหรอก นะครับ เนี่ยท่านไหนสนใจรีบเลยนะครับยาว370กว่านี่ไม่ธรรมดาแล้วหน้ากว้างเมตรบวกนะครับ ไม้แผ่นเดียว
สองศอก
2 ศอกนะครับ เอารีบเลยสวยสวยสวยนะครับ ไม้แห้งสนิท โจ๊ะเลยไม่มีปัญหาเลย เหลืองอ๋อยแล้วนะลุงเนาะ เหลืองสวยจัง นี่ ตามภาพครับตำหนิก็คือตรงนี้เป็นกระเพาะปลาเนี่ยเป็นกระเพาะนี่เนาะ
ต้องขายนะ เอาไว้น้ำมันก็ ซ่อมใหม่อีก
ราคานะครับลดหย่อนกันได้พูดคุยกันได้อันนี้เราเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ
เนี่ย ใช่
โต๊ะ ธรรมชาติของไม้ครับ มันก็ต้องมีแตกมีร้าวธรรมดาแล้วลุงเนาะ
ชีวิตไปขายทีเลย
มานั่ง ไม้ประดู่นะครับยาว2 เมตร 10พนักพิงนะครับผมท่านไหนสนใจนะโอ้โหสวยมาก อันนี้ก็
ยังอยู่
ยังอยู่
ก็ดู
นะครับโต๊ะไม้ประดู่นะครับหน้ากว้าง
ไม่สิบ
เมตร 10ไม้อัด2แผ่น
สองแผ่น
ไม้เฉพาะแผ่นก็เฉพาะ1แผ่นก็หน้า50นิดๆนะครับ ยาว3 เมตรครับ โอ้โหหนา2 นิ้วครึ่งขาเหล็กครับ ยังไม่ได้ปัดเช็ดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงเรา ท่านไหนสนใจนะครับเข้ามาชมของจริงได้สวยจริงๆไม้ประดู่อัด2แผ่น หน้ากว้างเมตร 10นี่ ถือว่าอลังการเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ท็อปตัวไม้ประดู่ครับยาว3 เมตรหน้ากว้าง100 เซนติเมตรบวกลบหนา4 นิ้ว ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะ59,000น่าจะได้น่าจะจำไม่ผิดนะครับไม้แผ่นเดียว วันนี้เอาลูกนั่ง เอา โต๊ะยาว2 เมตร 10 2 เมตร 20นะครับหน้ากว้าง80ยังว่าง2ตัว นะครับ ยังว่าง2ตัวท่านไหนสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับผมเอาราคาแบบมิตรภาพเลยราคาไม่แรงแน่นอนเพราะว่าหน้ากว้างด้วยหนา3 นิ้ว หน้ากว้าง80บวกลบ80บวกนั่นแหละบวกลบนะครับ ยาว2 เมตร 10เอา โต๊ะพร้อมมานั่ง2ตัว ราคาแบบ พิเศษไปเลยครับ12ใบเทา ลดให้เลย ไม่ต้องให้มันอยู่นาน อันนี้ก็ อ๋ออันนี้ของป้าสุพรรณ นี่เห็นไหมครับไม้สะเดา งานไม้สะเดา ฝั่งนั้นเรา ทำโต๊ะ ไม้สะเดาหน้ากว้าง90 เซนติเมตรบวกนะครับไม้อัด2แผ่น ทำเป็นชุดโต๊ะพร้อมมานั่ง2ตัวนะครับเดี๋ยวรอติดตามรอชมนะครับผมว่าทำออกมาแล้วนะครับลายไม้จะเป็นแบบไหนสีสวยไหม น่าใช้ไหม นะครับแต่แน่นอนครับไม้สะเดา นะครับมันก็น้องๆไม้ประดู่เลยนะครับ น่าใช้ครับ แล้วก็ทำออกมาแล้วลายสวยคล้ายๆไม้ประดู่เลยนะครับฝากติดตามครับ เกษตรมีโต๊ะ กอมิโต๊ะร้านโต๊ะไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทครับ เราสร้างสรรค์ผลงาน ในการทำโต๊ะนะครับอย่างต่อเนื่อง ช้าผิดใจท่านไหนหรือว่าท่านไหนสั่งทำแล้วอาจจะล่าช้าหน่อยเพราะว่าเราไล่ตามคิวนะครับ ช่างก็มีแค่คนเดียวสองคนอย่างเงี้ยไม่ทันนะครับ ไม่ทันงานออเดอร์สั่งเข้ามาสั่งเข้ามาก็เราทยอยสั่งทยอยทำเนาะลุงเนาะบางทีมันเหนื่อย
เลยครับ เนี่ย
แล้วก็พอร้อนๆหน่อยเครื่องมือก็พังน็อกอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เนาะ
มันก็ต้องมีจังหวะของมัน
อืม
นะครับ ค่อยๆทำไป อย่าไปเครียดกับมันเดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็ได้
ไม่ใช่กับมันใช่ ใช่
เดี๋ยวถึงเวลาทำเสร็จแล้วก็จะได้ของสวยๆไปใช้เนาะลุงเนาะถ้ารีบร้อนเดี๋ยว
สะเดาสวยนะ
สะเดาสวยนะครับ มีอีกไหมนะ มีอีกสองแผ่นหมดแล้ว
มี
ยังมีอีกเนาะหาได้เนาะไม้สะเดาเก่าๆนะครับ
เออ
แนะนำเลย ถ้านอกเหนือจากไม้จามจุรีแล้วก็ต้องสะเดาประดู่เนาะลุงเนาะ
ใช่ใช่
พอหาได้ครับ เดี๋ยวพักพวกไปตัดข้างทางหมดแล้วตอนนี้
หมดแล้วเหลือไม่อีกหน่อย
ไม่เหลือ เสด็จ
2 ปีก็หมดแล้ว
2 ปีก็หมดแล้ว <laughs> เพราะว่าไม้เล็ก
เสีย
ๆ ไม่มีโอกาสได้โต เพราะว่า
ใช่ตัดเป็นไม้ตันไม้ฟืนหมด
ตัดเป็นไม้ตันไม้เฟิร์นหมดนะครับ เล็ก ๆ เราก็ไม่เอาอีกแล้วนะลุงเนาะ
ให้มันห้าลูกอีกลูกนี้ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่
อืม ดู
อันนี้ของเจ้าสุพรรณ5 ลูก
เออ
นี่ครับเดี๋ยววันนี้เกษตรมีโต้จะไปส่งลูกนั่งให้เฮียที่ฟาร์มเป็ดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ฝากติดตามครับผมสวัสดีครับ
เออฟาร์มเป็ด